สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะโค้ชจะมาสอนทำภาพคำคมอย่างง่ายๆเลยนะคะ ก่อนอื่นไปโหลด app Over มาไว้เลยค่ะ เข้าไปที่ app Over นะคะ แล้วกดไปที่เครื่องหมายบวกด้านล่างค่ะ กดไปที่ Image ค่ะ เลื่อนลงมานิดนึงเราจะเห็นคำว่า All Photo นะคะ ให้กดเข้าไปเลยค่ะ รูปจะอยู่ในอัลบั้มในโทรศัพท์มือถือของเรา ให้เลือกรูปที่ต้องการมาได้เลยค่ะ โค้ชจะเลือกเป็นรูปนี้แล้วกันนะคะ เข้ามาแล้วนะคะ ก็จะมีขนาดให้เลือกนะคะ มีสี่เหลี่ยมผืนผ้าสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ในคลิปนี้นะคะ โค้ชจะใช้เป็นขนาด original นะคะ กดเข้าไปเลย แล้วก็ติ๊กถูกด้านบนขวามือนะคะ จากนั้นนะคะให้กดคำว่ากราฟิกด้านล่างตรงกลางเลยนะคะ รูปพู่กันค่ะ แล้วก็เข้ามาเลือกนะคะ ตรงช่องสีม่วงคำว่า gradients นะคะ เข้าไปแล้วนะคะ เราก็จะเจอคำว่า collection นะคะ ให้เลื่อนไปที่อันที่สาม collection ที่สามนะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ เลื่อนลงมานะคะ เราก็จะมีให้เลือกหลายสีเลยนะคะคำว่า Pro เนี่ยเราจะต้องเสียเงินนะคะ แต่ว่าให้เราเลือกใช้อันฟรีไปก่อนนะคะ แล้วก็ปกติโค้ชก็จะใช้ตัวนี้นะคะ เป็นประจำค่ะ ก็คลิกเข้าไปเลยค่ะ กดเข้าไปเลย พอเข้ามาแล้วนะคะ มันก็จะได้เป็นสีเหลืองไล่สีเนาะ แต่ว่าโค้ชอยากจะได้เป็นสีเทาๆดำๆนะคะ ก็เราสามารถเปลี่ยนสีได้นะคะ ทีนี้เราก็จะปรับขนาดนะคะ ให้มันลงมาอยู่ข้างล่าง เราเอามือนิ้วมือสองนิ้วนะคะ สามารถที่จะถ่างออก หรือว่าหุบเข้านะคะ ขยายเข้าขยายออกได้ตามขนาดที่เราต้องการเลยนะคะ พอได้ขนาดที่เราต้องการแล้วนะคะ โค้ชก็จะเข้าไปเปลี่ยนสีให้มันเป็นสีดำนะคะ กดที่สีได้เลยค่ะ เลือกสีเลย ทีนี้นะคะ เปลี่ยนสีแล้ว แต่ว่ายังเห็นขาของโค้ชนะคะ มันดูไม่เรียบร้อย เดี๋ยวโค้ชจะไปเพิ่มให้มันเข้มขึ้นนะคะ โดยการกดที่ layer ด้านบนนะคะ ที่เป็นสี่เหลี่ยมเป็นชั้นๆซ้อนกัน กดเข้าไปแล้วนะคะ ให้คลิกค้างตรง layer ที่เป็นตัวไล่สีอะค่ะ แล้วกดคำว่า duplicate นะคะ ตัวนี้มันก็จะเพิ่มขึ้นมาให้นะคะ เหมือนเป็นการ copy นะคะ และต่อจากนั้นเลื่อนลงนะคะ แล้วเราก็จะเข้ามาเห็นไหม มันก็จะเปลี่ยนสีมันก็จะเข้มขึ้นแล้วนะคะ ต่อจากนั้นเราก็จะไปใส่ตัวหนังสือเลยค่ะ โค้ชก็จะพิมพ์นะคะคำว่าคนนะคะ แล้วก็เลือกฟอนต์ได้ตามชอบเลยนะคะ ต่อไปนะคะโค้ชก็จะเข้าไปที่ Text อีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อเขียนข้อความต่อไป เพราะว่าโค้ชต้องการที่จะให้ข้อความตัวเนี้ยมันเป็นตัวหนากว่าตัวอื่นนะคะ ก็แยกออกไป พิมพ์ได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะโค้ชก็จะเข้าไปคำว่า text อีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อจะเขียนอีกข้อความหนึ่งนะคะ ก็พิมพ์เข้าไปเลยนะคะ เลือกฟอนต์ได้ตามใจเลยคำว่าไม่มีข้ออ้างนะคะ พอพิมพ์เข้ามาเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะออกมาจัดรูปแบบ ตัวไหนอยากได้เล็กได้ใหญ่เปลี่ยนสีก็คือทำได้หมดเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็โค้ชก็จะเปลี่ยนสีคำว่าสำเร็จนะคะ ให้เป็นสีออกแดงๆส้มๆ สีเดียวกับปากของโค้ชนะคะ แล้วก็ทำให้มันใหญ่ขึ้นขยายใหญ่ขึ้นนะคะ จากนั้นนะคะโค้ชต้องการที่จะได้คำว่าไม่มีข้ออ้างเนี่ยให้ตัวหนังสือมันห่างกันออกไปนะคะ ก็กดคลิกเข้าไปที่ข้อความนั้น แล้วก็มันจะขึ้นกรอบสีเหลืองนะคะ เราก็กดไปที่ edit นะคะ แก้ไขได้เลย โดยการกดเข้าไปนะคะคำว่า style นะคะ เป็นตัว T สองตัวค่ะ สัญลักษณ์ แล้วก็กดคำว่า space นะคะ แล้วเราก็เลื่อนแถบเข้าไปอยากให้มันใกล้ชิดกันหรืออยากให้มันห่างออกนะคะ ก็เลือกตามความต้องการเราได้เลยค่ะ แค่นี้นะคะก็เสร็จแล้วนะคะ เราได้รูปคำคมแบบสวยๆ แล้วก็ง่ายๆ ไว้ใช้ทำได้เองด้วยมือถือเครื่องเดียวแล้วนะคะ จากนั้นเราก็กดเข้าไปที่ด้านบนขวามือสีเหลืองที่เป็นลูกศรนะคะ กดออกไป และจากนั้นก็จะมีคำว่า Save นะคะ ก็กด Save ไปเลย รูปภาพนะคะก็จะเข้าไปอยู่ในอัลบั้มรูปของเรานะคะ ลองกดเข้าไปดูได้เลยค่ะถ้าคลิปนี้ดีแล้วก็มีประโยชน์นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามโค้ชไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ